เอียงไปข้างหน้านะเอียงไปข้างหน้าหน่อยครับเอียงข้างหน้าเอียงข้างหน้าเอียงหน้าเอียงหน้า อืม
อาเฟียยื่นไปยัง
มันเคี้ยวช้า มีลูกนกกระจอกเทศด้วยนะ
อะ
กลม ลูกนกกระจอกเทศ
เขาว่าจับกิ่งไว้ใช่ไหมมันจะรูดกินแต่ใบนะลูก ดึงกิ่งไว้มันจะรูดกินแต่ใบ
แม่ลบหน่อย
หนูจะล่วงลงไปข้างล่างนะ
มันไม่ยอมเนี่ยมันตัวนี้เคี้ยวช้า อ่ะขอขออันนี้ พ่อขออันนี้ ดูลูกนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศ
หัวคนละฝั่งมันหันหัวคนละฝั่ง
วิ่งเร็วขนาดไหนอ่ะ
นี่นะ
เอาไอตัวนี้มันกินช้า
ถ่ายรูปสวยๆยิ้มหวานๆยิ้มหวาน
เคี้ยวช้ามันอิ่มแล้วนะ
คนมันปล่อยจะกิ่งให้
ดูดีๆนะห้ามล่วงไว้นะคน
อยาก อยากอยากได้อยากน่ะดูดิตัวเล็กๆกลมๆอ่ะ
อันนั้นนกอะไรนะพ่อ
ลูกนกกระจอกเทศเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงลูกนกกระจอกเทศตัวนั้น เดี๋ยวเปลี่ยนกิ่งก่อน
วางไว้ข้างล่างก่อนไหม
ทิ้งลงข้างล่างก็ได้ เออทิ้งลงข้างล่างก็ได้ ระวังตกกันนะพวกหนู ระวังตกนะลูกระวังตกนะ ระวังตกนะเวลามันดึงไปอ่ะ อ่านี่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 พอแล้วลูกทิ้งลง
แม่แม่เราจะให้ตัวนี้ ไปนู่นอ่ะนี่ไงตัวนี้ จะกิน ไม่จ่ายตรงหงอนมันเนี้ยมันมันมาถึงไหมหงอนมันไว้ทำไม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องไปเปิด Google Search ข้อมูลนั่นแหละ
ระวังตกนะลูก
ทั้งวันเลยวันนี้
วันนี้มีคนให้ดูทั้งวันเลย
ใกล้มากอะปากมันใกล้มือหนู
หมดแล้วทิ้งลง
ปากมันใกล้มือหนูมากอะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ระวังตกนะครับมันดึง
มาตัวนี้เหรอลูกมาทางนี้ไหมลูกทางนี้ไหม ทางนี้ลูกตัวนี้คอยาวไข่มุกอ้าวหมดแล้ว
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วก็ปล่อยลง พอแล้ว มันดึงอ่ะ
พี่อยากขี่ไม้มาเยอะ
พี่ยาเขาซื้อหกสิบปะ
ใช่นะก็ซื้อหกสิบ
เรียกได้ เรียกได้นี่ดิ้นดิ้นง่าย
เออ
ลง
เอ้ยมันเอาจากอันเนี้ย
กินได้ไหม
เนี่ย
กินของน้องก่อนไหม
ไม่สนใจกิน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ใครให้กิน
ใจเย็นลูก
มันให้กิ่งกับใบมันเลยกินช้า น่ะวิ่งตืดๆเลยน่ะ โอ้ เฮ้ยพอแล้วเคี้ยวให้หมดก่อนอ่ะ
จับกิ่งออกจากปากมันนะ มันจะรูด เออ ช่วยมันหน่อย เออนั่นแหละ
มีคนให้อ่ะ
มันก็เคี้ยวลำบากเห็นไหมถ้ากิ่งคาอย่างนั้นอ่ะ
มันมีคนให้สองครั้งแล้วอ่ะ
เนี่ยมันจะกินแต่ใบมันไม่กินกิ่ง
มันไม่เข้ามาข้างนี้อ่ะเข้ามาตรงนี้ตัวใหญ่
นะ อ่ะ
ตัวไหนลูก นี่ตัวนี้ได้อยู่ไหมปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเออ
นี่ไงในมือพี่ยานี่ไง
เฮ้ย
ให้น้องให้บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวนิวตันเขากินไม่หมดลูกให้เขากินหมดก่อน
ไม่มีตัวน้อยด้วยตัวน้อยมาแล้ว เดินหนีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
มันติดกิ่งไงเห็นไหมมันกินลำบาก
มันมีคนให้กิ่ง อ่ะ เออ แรงเยอะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงไข่มุก
เอาไปเยอะไปอีก
พอละพอไหม
เอาแล้วให้พี่หวานก่อน
พอไหมพอละ
เอาฉีกฉีกฉีกไหม
เออพอละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจากก้าน
เหลือสี่กิ่ง
ไม่ได้ลูก เขาเคี้ยวอยู่เขาเคี้ยวช้า
เออ
เขากินช้า โอ้ย
ทิ้งเลยลูกทิ้งเลย
ใช่ใช่
ตัวเนี้ยอิ่มแล้วตัวเนี้ยน่ะ
ตัวนั้นมันกินลำบากคนเอากิ่งให้มัน จับกิ่งแน่นๆอย่าปล่อย
แล้วแล้วกิ่งสุดท้ายละ แล้วสองกิ่งสุดท้ายนี่กิ่งที่สอง แต่ตัวนี้มันฉลาดมันมันกัดแต่กิ่งแล้ว มันกัดแต่ใบ
อาจจะดึงไปนิดนึงแล้วก็เป็น
แม่ดูดียีราฟตอนนั้นมอง
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนกินจากธรรมชาติ
โอ้โหโหโห พอแล้วพอแล้ว แล้วกินสุดท้ายนะ
หมดแล้ว
ขอให้ตัวน้อย
มาลูกมาแล้วเดี๋ยวไปทางอื่นอีกเดี๋ยวให้คนอื่นให้ด้วยลูกไปครับไข่มุกไปตรงนี้ครับพี่มีก้อนตรงนี้ครับตรงนี้ก้อนตรงนี้ ไข่มุกไปอย่าอย่าปักเสื้อลูกเดี๋ยวไปล้างมือไปล้างมือ
พยายามขนาด
อันนี้ต้องจับมันแม่เดี๋ยวมันดึง
อ๋อ
ไปซื้อของ
ซื้อของอีกแล้ว ใช้เงินอย่างเดียวนะเราเนี่ย
ได้ไหม
ใช้เงินเก่งจริงๆฮะ
ได้ไหม
ไหนพี่
ไปซื้อ
พ่อกับพี่ยาไปไหน
ไอ้ดูเสือ
ไปดูเสือพี่ยาดีกว่าวู้นู่นไงเสือ แม่กับเสือใครดุกัน
แม่ ทุกคนแม่เราดูดูกว่าเสืออีกด้วย นั่นเหรอ
พี่ยาไปไหน
ไปดูเสือโคร่งกับไฮยีน่า
ไปไหมอ่ะ
ไปน่ะ
พ่อไปรถไหม
ด้านหลังอ่ะ อยากซื้อของ
อ่ะ
จะเห็นคำรามอ่ะ
อ่ะ แม่แม่กับเสือใครดุกัน
แม่
แม่เหรอ
ตอบเหมือนกันเลย
แม่ใช่ไหมอ่ะดูเสือไว้ แม่เหมือนเสือแม่เหมือนสิงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูสิงกัน แต่เสือมันสวยดีนะ
ไปไปดูไฮยีน่าเอ้ยไฮยีน่าไม่กล้า
โบกมือให้มันดิ
สิงโตขาวไปดูไหมน่ะสิงโตขาว
ไปเอารถก่อน
เอารถก็ต้องขี่มาวนมาทางนี้
มันก็ไปเอารถสิ
เอาพวกหนูไม่ดูฝั่งนู้นเหรอ
มันมีอีกนะลูก
ดู
เออข้างล่างนู่น
นะ
ไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทางนู้น
ข้ามมาทางนี้
เนอะ
เออแล้วค่อยขึ้นมานี่
ไปเดินไป
อยากไปดูนกกระจอกเทศกับไอไก่
อะไรนะอ่ะเดินไป
กับไอไก่กลมๆอ่ะไก่ตัว
เอออ่ะ
ดูแผนที่อ่ะ
มันมีไก่กลมๆ
รถพ่อจอดตรงไหนอ่ะ อ่ะรอเป็นชั่วโมง งวดนี้แหละรอเป็นชั่วโมงนี่งวดนี้เต็มเต็มเลยนะคะเนี่ยพรุ่งนี้ออกเต็มเต็มเลยค่ะ อ่ะพี่เยไปไหนอ่ะ พี่เย ไป
มันเป็นกรงอะไรไม่รู้
กงอะไรลูก
ขึ้นยัง
จังใครไม่รู้
Speak English. Speak
สรีส รี
what is
ซีบะ
zebra?
Z E B R A ซีบะ แม่ดูนี่ นู่น ตัวนี้มันโผล่หัวออกมาเนี่ย
อะไร อืมอีกตัวหนึ่งใต้สะพาน
อีกฝั่งกัน ไปดูอีกฝั่ง
อ่ะ เดินไป
หนุนดูสองคนนี้
อ่ะ เดินไป
อะไรอ่ะ เมียแคท นี่ไงตัวอะไรอ่ะ
Meerkat ไหม meerkat เหรอ
เอาตัว กวางหรือเปล่า
เมื่อกี้บอกว่า meerkat ไม่ใช่เหรอ
เมียแคทมีตัวหนึ่งในกรงน่าจะดุกว่าตัวนั้น
ดูตัวนี้น่ารักใช่เนี่ย ดูดิ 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 ดูตัวนี้น่ารักไหม
มันเจาะมันมันหันมาอย่างเงี้ย
ดูดิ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 
นี่แหละ
เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหม
ดูดิ
หันตูดได้แล้วนี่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 สองตัวนี้นี่
กลมๆ
meerkat
นี่ขี่ละเอาเอา
Meerkat
ไปแล้วนะไปแล้วนะตัวนั้นน่ะ ไปหาเพื่อนมัน น่าจะไปดูฝั่งนู้นกัน ตัวอะไร มองอยู่เด็ก
ที่อยู่ของ meerkat
มีโพรงด้วย
มีบ้านมัน ที่อยู่สิงโต อืม White lion Speak English.
ไว้ไว้อะไรอ่ะ
อ่า very good.
ไม่มีตัวผู้เลย มาแล้วนะ
เออ มางวดนี้ไม่มีตัวผู้เลย ตัวผู้ไปไหนอ่ะ มีแต่ตัวเมีย อุ้ยสวยมากเลยเนาะพี่ยา สวยปะ
ตัวใหญ่
บอกสิงโตว่าสิงโตที่บ้านเราว่าสิงโตเราไปหาเพื่อนสิงโตมาด้วย
อย่า เพราะว่าห้ามเคาะก็เคาะเนาะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนสิงโต
ปาไปดูตัวอื่น ตัวสิงโต หุ่นเดียวกันเป๊ะ ปาไปดูไอ้พวกนั้น
อืม ไป
อ่ะอ่ะแบบว่าหนูกลัว
หืม
นกยุงยังไง อ่าแม่จ๋านกยุง
อืม
ไล่ลิงแล้ว
แล้วยิงลูกซองเนี่ย
นั่นไงนกยุง
นี่ไงตัวผู้ ตัวผู้อยู่ในนี้ นั่น
ใช่เหรอ
นี่เสียงสิงโตไหม เนี่ยเสียงตัวผู้ ข้างนอกกับตัวเมียไปดูไหม
มีทางเข้าอยู่ จะหาทางเข้า
มันต้องอ้อม มันจะออกมา นี่เสียงสิงโตไหม อ่ะเดินไปลูกไป
น่ากลัว
ตัวผู้ไง
ลิงกินหัว นี่ตัวอะไรอ่ะ สิงโตเสียงนั้นเหรอ
ใช่สิงโตคำรามตัวผู้
เนี่ยนกยุงเนาะนกยุง
นกยุงไม่ได้กระพือหางมัน
เขาสวย
นี่คืออะไรอ่ะ
แม่ระวังลิง
ค่ะ
มันมาแล้ว
เราไม่พกขนมมันไม่มาหาเราหรอก
มันพกน้ำมันก็มา
มันไม่มา มันไม่หิวน้ำ
ดูเห็นคนกิ๊กกาแฟด้วย
อืม ป่านนี้เมากาแฟไปแล้วมั้งลูก กินป่านนี้ดีด
ป้าเนี่ยตอนโชว์เช้าอ่ะ กิ๊กกาแฟ
ไหนต่อ
ไปวิ่งมันรักเขา
อ่ะทางเขาให้เดินก็ไม่เดินเนาะ โอ้ยถ้าแม่แก่ตัวไปในอนาคตเนี่ยจะจูงแม่ไหมเนี่ยหรือจะเดินหนีแม่แบบนี้เนี่ย จูงโอ้ย เอาเอา เอาที่เล่นของเด็ก พอแม่แก่ตัวไปจะพาแม่ไปเที่ยวไหม หนูเห็นหนูเห็นเขาพาพ่อแม่มาเที่ยวไหมยายแก่ๆเออ แม่ก็จะเกาะแขนหนูเดิน
ฟลามิงโก้
ฮะ ฟลามิงโก้ บรรยากาศไม่ร้อนบรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาว ฝนโปรยๆ
เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
หนาวมากเย็นใช่ อากาศเริ่มเย็นแล้วมาเข้าปลายฝนต้นหนาวลูก
เสียงฟลามิงโก้ มันเสียงห่านเลยเฮ้ยแรดวิ่ง
ไหน
น่ะแรดมันวิ่งเข้าคอก
ไหนฮะฮะ
หนูได้ยินเสียงว่า
เออ
มันวิ่งแบบเหมือนเหมือนหมูฮิปโปตัวใหญ่
อืม
อ่าไม่กัด
อันนี้อะไรน่ะ อะไรนะ
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
เหมือนห่านเลยแล้ว พฤติกรรมอะเวลาวิ่งมันจะกระพือปีกเหมือนห่าน
อืม
เสียงก็เหมือนห่าน
โอ้แต่สีสวยจังเลยอ่ะ
นะแบบ วิ่งมัน
บินได้ปะวะ พี่นกฟลามิงโกบินได้ปะ
น่าไงนะ กระพือปีกวิ่งกระพือปีกวิ่งนะ
วิ่งเหมือนห่านเลยเวลามันวิ่งมันจะกระพือปีกอะ
เออ เออ สวยไหม
โอ้ตรงนั้นนะหนูอยากเห็น
ไม่เห็นเลยครับ
อยากเฮ้ยทำไมมันมีปลอกแหวนตรงนั้นน่ะ ตรงขามันนะทุกตัวเลย
แม่ก็ไม่แม่ก็ไม่
เสียงสิงโตอีกแล้ว
ว่าไงฝนลงเม็ดแล้ว
บอกให้ซื้อร่มเสียงสิงโต บอกให้ซื้อร่มไม่ซื้อ
ตัวผู้ อ่ะก็ขี่รถไปซื้อหน่อยไป
ไปสิงโตตัวผู้
อ่ะพี่จะไปไหนต่อ พี่จะขึ้นรถไหมฝนลงเม็ดแล้วลูกไม่ไม่ลงเลยมันโปรยเลยเหรอลูกเอ๊ะ
ฮะ อะไร
เอามาขึ้นสิ
มาขึ้นเนี่ย
ไปไปไปเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอยากนั่งกับพ่ออ่ะ อ่ะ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 
พี่อยากขับ
ไปไหม อ่ะเหยียบคันเร่งแล้วนี่
ไปซื้อร่มนะ
อ่ะพวงอะไรตรงแล้วอ่ะเหยียบคันเร่ง
ไปซื้อร่มนะ
เหยียบคันเร่งไปเบาๆอย่าคันเหยียบแรง
โอ้โห
ค่อยๆเหยียบไปไป
ค่อยๆแตะปลายลูกอย่าเหยียบแรงเออ
ค่อยๆไปเออประมาณนี้แหละเออไปค่อยๆไป
พอเรารู้จังหวะแล้วเราค่อยเร่งมันก็ได้
เดี๋ยว ไปเหยียบไปเลย
รู้จังหวะ
เหยียบไปเลย
เท้าหนู
เหยียบ
ตาหนูมองถนนลูกแล้วมือ
ตรงนี้นิดนึงเอียงมาทางนี้นิดนึงเอียงมาทางนี้นิดนึง
แล้วพวงมาลัยจะพาไปเอง
พ่อพ่อขับเถอะมีรถข้างหลังอยู่มีรถข้างหลังอยู่ไปเถอะ ให้พ่อขับ
<laughs> ผู้ชายขับรถ
ให้พ่อขับ ให้ พี่ยา
ตรงนี้อย่าหักไปหมุนเนี่ย
ผู้ชายขับรถ โอ้ย
ค่อยๆหมุนค่อยๆโค้งไม่มาก็ไปก่อน โอเคไป อ่ะ แล้วเออ
ไปซื้อร่มนะ
นั่นแหละเหยียบแค่นั้นพอแล้ว
จำไว้ไปซื้อร่ม
ถ้าจะขี่เร็วก็ต้องเหยียบแรงๆถ้าจะเหยียบไปเบาๆค่อยๆยกขาขึ้นยกเท้าขึ้น
ขับรถใช้ประสาทสัมผัสพี่อย่ามองตา
ดูข้างหน้า
ตาหนูมองข้างหน้าอย่างเดียวลูก
พวงมาลัยให้ตรงพวงมาลัยให้ตรง
เออ
พวงมาลัยให้ตรง
แม่
นั่งนั่งค่ะนั่ง
ไม่นั่ง
อันตรายค่ะ
พวงมาลัยให้ตรง
พี่อย่าขับ
พี่อยากขับเลย
แล้วสมองหนูจะสั่งเองว่าหนูจะไปไหน
เหยียบมาด้านนี้หน่อยมันจะลงข้างมันจะลงข้างแล้วเออนั่นแหละเออโอเค
ตาหนูมองข้างหน้าสิลูก
ไม่ต้องหักแรงพวงมาลัยต้อง
อืม
เหยียบสุดๆเหยียบสุดๆ
หักเยอะ
ไม่ต้องหักเยอะเหมือนรถใหญ่เรา
ไปตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ ก็ขี่ไปจอดตรงนู้น
เอ้าก็อันนั้นที่ยีราฟนี่
ที่จอดรถ
ขึ้นไปข้างบนดิพี่ยาขึ้นไปข้างบน
ที่จอดรถ
โซเฟอร์มือใหม่
เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวรอคนจะรอ
มีรถข้างหลังอยู่เด้อ
ใครเหยียบเบรกนี่
ไปไป
ใครเหยียบเบรก
ไปเลี้ยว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 เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยว
เดี๋ยว
ไม่
รอเลย
เอาไป
ไป
ไป
สุดแรงเลยว่ะ
ไป
ให้พ่อจอดเถอะ
โอ้
เดี๋ยว
เหยียบเท้าเบรกเบรก
หยุด
เบรกเลย ไปยัง
ขับรถไปขับรถไปซื้อร่มผมมันโต
ไม่ พ่อยังไม่ได้เหยียบเลยหนูไม่
นี่นกอะไรเนี่ย
หางนกยุง ดูลูกมันดิ
นกยูง
ลูกมันตัวกลมๆ
อุ้ยสวยอ่ะเห็นไหม
เห็นมันแบบกับแบบ เปิดหางอ่ะ
ถ้ามันถ้ามันกลัวมันจะกระพือหาง อันนี้กระพือไม่กลัวเราเลย
สวัสดี
มันชินกับคนแล้วอ่ะ
ไม่นกเต็มเลยข้างบนหัวหนูอะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้ว
นกเต็มเลยเห็นไหม
อุ้ยนายลูกนกกระจอกเทศ
เห็นไหม เห็นไหม
นี่ไง
นกอะไรเนี่ย
แม่จ๋านกที่เราเจอทั่วไป
ฮะ
ไปดูตรงนู้นไข่อะไร ดูไข่
ไข่นกกระจอกเทศไง เห็นไหมอ่านดูดิเนี่ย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 
ใหญ่มาก ใหญ่มากไข่นกอีมู
อืม
ใหญ่อะ
อืม
ไข่นกฟลามิงโก้นี่ไงไข่เล็กๆเรียวๆฮะอยากดูไก่ฟ้าพาลอ
เอาไปสิ
ไก่ฟ้า ตัวดำๆนี่ไม่ไก่ฟ้า ไม่ใช่ นกอะไรนี่
นี่ไงไก่ฟ้าพะลออะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
ไก่ฟ้าโน่นไก่ฟ้าอยู่ข้างบนโน่นโน่นเห็นอยู่
ไม่ใช่เหรอ
เราอยู่ข้างบนโน่นอยู่ข้างบนพวกไก่ฟ้า นู่นไง
หนูไม่
กระรอก นั่นแหละไก่ฟ้า นั่นแหละไก่ฟ้าลูก ต้องอยู่ในป่านี่ บินไป
สวัสดี
บินไปได้แค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ
ไม่
ไม่ได้
วันนี้มาใช้เงินที่ไหนคะ
อะไร อะไร
มาเขาเขียวต้องใส่เสื้อสีเขียวด้วยเหรอ
ทำไมไม่ซื้อร่มอ่ะ
โอ้ยเสียเวลาลูกต้นไม้เยอะแยะใช้ใบไม้บังกันแล้วกัน
ไม่ได้ไม้บังไม่ได้
หนูนี่ชอบใช้ตังค์เนาะ
เดี๋ยวมา
ไหนไก่บ้านเรา ไหน
เหมือนทอฟฟี่เลยอ่ะ ไอเนี่ยเหมือนทอฟฟี่เลย
โอ้ยแค่แค่นี้ไม่ไหวไม่ไหว ซื้อยา ไปเดินดีๆลูกขอข้อข้อขาด นกเต็มเลย
ขาดก็ขาดดิ
ดูนกเต็มเลย
ไม่ใช่เงินหนู
เอาปาซิวอลไหม ลูกหมาตัวนี้
อ๋อหนูขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วเนี่ยพ่อ
นกยุงอ่ะ
เรื่องลูกสาวเห็น
เนี่ยตัวที่สาม
ขึ้นบันไดไม่ไหวแล้ววาง
โอ้โหตัวที่สี่มันดักบันไดอ่ะ
โอ้ยนกยูงดักบันไดเลยเดินดูใกล้ๆมันได้ไหมมันจะไล่จิกไหม
ทางนี้ก็ไม่ได้ดักนะ
มันจะไล่จิกเขาไหม
ไม่เอาไม่เอาทางนี้ นี่มีตัวนี้ ทางนี้ก็ได้นี่เนี่ยเฮีย เฮียมาทางนี้ มา
ตะกี้บักหลายญาติเนี่ยโอ้ยบักแจ๋มันลานส้นพุ่น ส้นส้นพุ่นส้นใกล้ๆเสียเลย นกหลายส้นนั่นไม่ได้ มึงจะดึงแขนได้ไหมพ่อเดินเองก็ได้
ไม่
อุ้ยห้าโมงแล้ว มามาสายอ่ะ โอ้ แล้วลงทางไหนคราวเนี้ย เขาปิดกี่โมงเนี่ยสวนสัตว์อ่ะ
ห้าโมง
ฮะ จะห้าโมงแล้วเนี่ย
ห้าโมงก็ปิดแล้ว
พี่จะห้าโมงแล้วลูก นกเขาเขียวอ๋อนกเขาเขียวแล้วมา นกชาปีที่ไหนครับนกชาปี สาวลูกไส้
มีลูก มีลูกตอนแก่
ทางขึ้นทางหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เออทางขึ้นฝั่งนู้นก็มี โอ
โอ้้
ว้าว
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมวป่า
เห็นนกยุง
นกยูงเหรอ
โอ้มันร้องเหมือนแมวเลยอ่ะพ่อ
สวัสดี กินน้ำเหรอ
หึ
โห โดดดึงดึง
สวยไหม หางสวยมากเลย
มันไม่ตกใจเลยอ่ะ
อืมมันชินแล้ว
มันมันมันแอบมองอย่างเงี้ย
อืม
ไปต่อ อ๋อเนี่ยน้องจูที่มันดักบันไดใหญ่ นี่ไงแม่ อีกตัวนึง
หูตัวนี้เบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่อ่ะ อ่ะไปดูตรงหางมันก่อน ตัวนี้ไงที่มันดักทางเราอ่ะ
อืม
นี่ไง หางดำๆอยากเห็น นี่ไงไงอีกตัว
ไหน
เยอะมากอ่ะ เขาเก็บมาจากไหนเยอะจัง น้ำตกก็ มีน้ำตก
ไหนน้ำตก
น้ำตก มีถ้ำด้วย
มันไม่ทำอะไรไปเลย
หนูกลัว
ไปถ่ายใกล้ๆไป
อืม
เอ้าไปดิแม่ก็ไปด้วยนี่ มันไม่ทำอะไรลูก มันมีแต่จะกลัวคนนะดิ ไม่อยากให้มันกระพือปีกมันจะสวยมากเลยนะ สีน้ำเงินน่ะพี่สวยมาก
ตัวอื่นสีฟ้านี่สีน้ำเงินมาคอ
โอ้ยสวยอ่ะ
มันเป็นสีมาคอแม่
อืม
นี่เลย
ตัวไหน
อย่างตัวเนี้ยด้านบนน่ะไก่ฟ้า
มันน่าจะอยู่ด้านบนป่ะลูก
พญา เสียงตัวนี้หรือเปล่า นั่นไงนกยูงตัวนั้นตัวใหญ่มาก
อืม
สีเหมือนตัวนั้นเลย
อืม
สีสวย บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านตาเลย
เด้อ ก็บ้านตามีภูเขาลูกก็เหมือนกัน คิดถึงตาสิ
ใช่อยากกลับไป
อะไรนะหันหน้ามาคุยกับกล้องดิคิดถึงตาไหม
คิดถึงหนูอยากกลับไปที่นู่นเลย
เลอ เดี๋ยวปีใหม่ก็ได้กลับแล้ว
นู่น
ไหน
นกตรงนู้น
นกอะไร
เหมือนเป็น นกอะไรสักอย่าง นกอเมซอน
ไหน ไหน
อันนี้เหยี่ยวแดง เหยี่ยวแดงคอขาวอ่ะ เหยี่ยวดำอ่ะ เหยี่ยวดำไม่มี เหมือนอินทรีเลย น่าไปดูส่วนอื่นกัน เดี๋ยวเปิดแผนที่ก่อนเฮ้ย เหยี่ยวแดงเยอะ
อีกสิบห้านาทีจะห้าโมงเราต้องคืนรถกอล์ฟเขาแล้วนะลูก
ถ้าปีหน้าได้มาอีกจะไปดูโซนนี้มีอุรังอุตังด้วย
ไหนตัวไหนที่ยังไม่ไป
นี่โซนสอง
ก็มาสายกันน่ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาอีกเนาะ โอเคไหม อยากมาอีกไหม
อยาก
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาถ้าไปไม่ครบอ่ะลูก โอเคไหมครับ
เออสาระอะไรค่ะดีก็ดี